ไอเด้ ที่ลูกคอยทา แนมทางอยากกอดแม่ บัดนี้แม่แม่มาตายจากแล้ว ดวงแก้วสิเพิงไป แม่ขึ้นมาก่อนว่าได้ติแม่
แม่บ่น่าเลย ดวงใจหักแม่ ดวงใจอยากกอดแม่ เป็นอย่างแม่ต้องมาตายแบบนี้นี่แม่
ขอจำนุ่นแม่จำเนียนเอ้ย ไปเสียใจน้ำเด้อ
ถ้าลายมูลเป็นผุยพง คู่เขาลง น้ำตาไหล ปานว่าใจสิหยุดเต้น
ตายจากพ่อกับแม่อีหลีที่ลูกหลาน
ภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้า มันดา สา เมื่อ สา จับเอาหัวกระดูกเจ้า ลูกสาวขึ้นแล้วก้าวจาก น้ำตา
ลูกหลานก็ตา
มึงสิหูบ่
กลับมา
ว่าแม่หักมึงสับใด แม่หักเจ้าเด้อลูกหลาน หาแนวเปรียบบ่มีปาน ไปทำงาน ย้อนความทุกข์ ลูกแม่ พัดตายเศร้า
ทำใจดีๆไปก่อนเด้อเฒ่า
ไผสิทำใจได้ มันไว้ไป เจ้า บ่ แม่จำเนียนแขนจอลอ หัวกระดูกลูกคอยสิเอาไว้บนใด
เดี๋ยวมาหาพ่อกับแม่สำนีตุลูกหลางามตา
ดวงแก้วดวงใจ แม่สู้ตายแล้วลูกแม่สู้ตายแล้ว กอดเอาหลานมองห้องเคย อีแม่ใหญ่เบิดความหวัง ตั้งสติจนมึนละซา ว่าแม่นฝันผัดจริง ซ้ำ แม่สิทำบุญให้ จงไปดีนะ ลูกแม่ นับตั้งแต่มือนี้ บ่มีเจ้า แม่คืนน้ำ ลูกแม่เอ๋ย
งามตา กลับมาหาพ่อกับแม่ก่อน
หาขามใจเนี่ยเฮียนเอ้ยทำอกทำใจเนี่ยคิดซะว่าเป็นกรรมเป็นเวร มันได้เกิดขึ้นแล้วเฮ็ดจังใดหักห้ามใจเอา
เฮ็ดใจดีๆพอจำนน
เฮ็ดใจดีๆไว้
บักคมสัน มึงเป็นผัวแนวไหนเหรอ
เอานั่น
มึงไปยังเข้ามาดูแลลูกกู
ห้วยห้วย เอา
เอา
ให้มันดีกว่านี้
แมวสูแม่ละเอาออก
เอา
บักคมสัน
มาแม่วินนี่
จะจะไปโทษลูกตอนเรา
เอามันเป็นบ้าแล้ว
มันก็จะเสียใจบ่ต่างกับเฮาดอก
ตั้งแต่เมียมันตายมันก็เสียอกเสียใจเพราะแห้งแล้วจะไปหาโทษลูก โอ้ยมาเหลือตัวหลานแต่เนาะ
ผมถือกรถขี่ พวกมันสิขางามตา พวกมันสิฆ่าผม ผมเห็นหยังไปหลายกว่านี้บ่ได้ครับแม่ ผมขอโทษครับแม่
ลูกหลาน ลูกหลานเอ้ยแม่ตายนี่จากเราได้ลูก
แม่ไอ้คำสันเราก็เหมือนปัญญาสิซอยอีหลาคือกันแม่
เสียใจหลาย